เกินต้านไม่ไหว ส่อง 8 เกิร์ลกรุ๊ปไทย สวยปัง น่าจับตามองที่สุด เรียกได้ว่าตอนนี้วงการ T-POP กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีศิลปินหน้าใหม่เกิดขึ้นอย่างมากมาย รวมไปถึงเหล่าเกิร์ลกรุ๊ปไทยด้วยเช่นกัน แต่งานนี้จะมีวงไหนที่ปังๆกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 8 โมนา 5 สาวเกิร์ลกรุ๊ปจากค่ายมีเอนเตอร์เทนเมนต์ มีสมาชิกทั้งหมด 5 คน ได้แก่คาราเมล มิว แอลวิล ควีน และเวยเวย ซึ่งโมนานั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ไม่ได้ต้องการบุกแค่ตลาดไทย แต่ยังตั้งใจจะไปตีตลาดโลกด้วยซิงเกิลแรก TikTok Boom ที่มีเนื้อร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษล้วน และก็ยัง comeback ผลงานใหม่ อย่างเพลงปล่อย Let It On กับสองสาวมิวและควีนที่เพลงก็ดีและปังอย่างมากจนหยุดฟังไม่ได้เลยล่ะค่ะ อันดับ 7 เลสปิน ไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถจากค่ายเวนเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 5 คน ประกอบไปด้วยเปเป้ พิมมี่ ไดอารี่ ปอเช่ และแพร ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกเปิดตัวด้วยสมาชิก 6 คนกับเพลงแฟนโซน ที่หลายคนนั้นน่าจะคุ้นหูไม่น้อย ก่อนจะกลับมากับเพลงสุดฮอตอย่างเพลงคนตรงหน้า และเพลงใหม่ล่าสุด Multiverse ที่ตกแฟนๆไปได้อย่างมากมายเลยทีเดียว อันดับ 6 อารีนาศิลปินลำดับที่ 2 จากค่าย411 ถัดจากสาวแอลลี่ โดยมีสมาชิกคือเชอแตม พริม มินซอ สาวสัญชาติเกาหลี กับคอนเซปต์ของวงอารีนาที่ถูกวางมาให้เหมือนกับสังเวียนสมรภูมิแห่งความฝัน กับการเปิดตัวด้วยเพลง Come Get It Now ที่มีเนื้อหาที่พูดถึงการก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองอย่างมากในวงการ T-POP เลยล่ะค่ะ อันดับ 5 PRETZELLE เป็นอีกหนึ่งวงที่หลายคนให้ความสนใจ ซึ่งวงนี้นั้นมีสมาชิกทั้งหมด 4 คน นั่นก็คืออิน ไอซ์ เกรซ และอุมอิม ก่อนจะกลายมาเป็นที่รู้จักในเพลงต้องชอบแค่ไหน และผลงานล่าสุดกับ Oh My God ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวง PRETZELLE นั้นมีความสามารถที่หลากหลายทั้งร้องและก็เต้น และเพลงก็ยังฮิตติดหูไม่แพ้วงไหนเลยล่ะค่ะ อันดับ 4 ซิสซี่ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปสาวสวยภายใต้สังกัด GMMTV เปิดตัวด้วยสมาชิก 4 คน ประกอบไปด้วยแจน เจน ไซซี และอ้าย กับผลงานเพลงแรกอย่างเพลงชักช้าเอิงเอย และโด่งดังสุดกับซิงเกิลตัวที่ 2 อย่างเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม ที่มีหนุ่มณนนท์กรภัทรมาร่วม featuring รวมไปถึงผลงานใหม่ล่าสุดอย่างเพลงพิสูจน์ก็ออกมาให้ได้รับฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อย และก็ได้รับการตอบรับที่ดีสุดๆอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับ 3 พิซซี่ เกิร์ลกรุ๊ปจากบริษัท Lead Entertainment ค่ายน้องใหม่ภายใต้ต้นสังกัด Love Is ซึ่งประกอบไปด้วยมาเบล อิงโกะ และพิม ที่เปิดตัววงมาด้วยเพลงเด็ด และเป็นที่รู้จักจากเพลงมูเตรู ก่อนที่เพลงล่าสุดอย่างเพลงเกินต้านจะครองใจผู้ชมได้อย่างมากมาย และถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไทยที่อนาคตไกลอย่างแน่นอน อันดับ 2 BNK48 กลุ่มไอดอลหญิงจากบริษัท Independent Artist Management เป็นวงน้องสาวต่างประเทศลำดับที่ 2 ของกลุ่มไอดอลญี่ปุ่น AKB48 ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2560 พร้อมกับซิงเกิลแรกในชื่ออยากจะได้พบเธอ โดยสมาชิกทั้งหมด 30 คน และมีเพลงที่โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างคุกกี้เสี่ยงทาย จนตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยม และมีผลงานออกมาให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ อันดับ 1 4EVE เกิร์ลกรุ๊ปจากรายการ Survival ของทางช่อง Workpoint อยู่ภายใต้สังกัดค่าย XOXO Entertainment ซึ่งประกอบไปด้วย 7 สาวอย่างสาวอาอาย ตาออม ไมค์ แฮนนา ฝ้าย โจลิน และพันธ์ซึ่งซิงเกิลเปิดตัวก็คือเพลงโอลาลา และผลงานอื่นๆ อย่างเพลงวัดปะละบูที่บอม ข้อยกเว้น และเพลงล่าสุดอย่างเบาชา ที่กระแสตอบรับดีเกินคาดมากๆ จนตอนนี้ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ไม่มีใครไม่พูดถึง เพราะวงนี้นั้นเขามาแรงมากจริงๆค่ะ